สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาดูดวงของคนนะครับที่เกิดในปีมะโรงประจำปี 2560 นะครับว่ามีดวงพื้นฐานทางด้านการเงินการงานนะครับ ความรักเป็นยังไงบ้างมาดูใบแรกครับเรื่องการเงินนะครับการเงินตก8ดาบนะครับ8ดาบบอกอะไรเราได้บ้าง8ดาบหมายถึงการ ถูกพันธนาการนะครับเคราะห์ร้ายเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ ถ้า8ดาบมาตกที่การเงินเรามองเป็นอะไรได้บ้างครับหนึ่งเลยปีหน้าต้องให้ระวังนะครับ มีปัญหาเรื่องการเงินกับคนรอบข้างนะครับอาจจะทำให้ขึ้นลงขึ้นศาลได้เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับไม่ควรให้ผู้อื่นหยิบยืมเงินไม่ควรร่วมหุ้นกับผู้อื่นนะครับในปีหน้านี้นะครับ ปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีที่คนที่เกิดในปีมะโรงต้องมีเรื่องใช้จ่ายเยอะนะครับดูจากถูกพันธนาการไว้นะครับมีอาจจะต้องมีหนี้มีสินที่ต้องค้างชำระต้องผ่อนอาหารเหนื่อยนะครับ เงินเนี่ยมันมีรายจ่ายผูกมัดตัวเอาไว้เลยนะครับมันก็นั้นปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่คนเกิดในปีมะโรง จะไม่ค่อย สบายใจเกี่ยวกับเรื่องเงินค่อนข้างอึดอัดทำอะไรก็ไม่สะดวกเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ อ่ะเรื่องเงินนะครับไม่ต้องดูอะไรมากมายดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีท่านก็ต้องมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายนะครับแต่อย่างไรก็ดีท่านก็ต้องกลับไปดูในดวงอื่นๆของท่านนะครับว่าพื้นฐานของการเงินเนี่ยมันมีเสริมได้อีกไหมนะครับ เอามาดูในเรื่องของการงานนะครับการงานได้ Magician Magician หมายถึงอะไรความเชี่ยวชาญความชำนาญนะครับมีความสามารถนะครับ หรือบางคนเขาเรียกว่าเทพประทานพรนะครับงั้น ปีหน้าเนี่ยคนที่เกิดในปีมะโรงเนี่ยมันจะต้องมีความสามารถในการทำงานนะครับผมเชื่ออย่างนี้ว่าคนที่เกิดในปีมะโรงมีคนมีความทำงานมีคน ขอโทษนะครับพูดติดขัดไปหน่อยนึงเป็นคนที่มีความขยันนะครับมีความตั้งใจมีความหมั่นเพียรนะครับเพราะฉะนั้นงานที่ออกมาในปีหน้าของคนที่เกิดในปีมะโรงเนี่ยก็ค่อนข้างประสบผลสำเร็จนะครับ ถึงแม้แต่เราจะมีปัญหาทั้งเรื่องอื่นๆก็ตามแต่เรื่องการงานเราสามารถทำได้อย่างดีนะครับมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งนะครับถ้าทำอย่างเต็มที่แล้วมีโอกาสก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานครับปีหน้านะครับ การงานของปีมะโรงนะครับก็ไม่ได้ดูอะไรมากมายนะครับ ก็บอกได้ว่าดีนะครับใช้ได้สิ่งที่ท่านหวังเกี่ยวกับการงานมันก็จะ เป็นไปได้ในสิ่งที่ท่านหวังนะครับถ้าทำอย่างเต็มที่แล้วอ่ะมาดูเรื่องของความรักดีกว่านะครับปีมะโรงไปกันเร็วๆเลยนะครับ โอ้โหความรักนะครับได้6เหรียญ6เหรียญหมายถึงอะไรการแบ่งปันนะครับการช่วยเหลือนั่นตกความรักหมายถึงอะไร คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังประคองคู่กันยังมีความสุข มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับรักกันเป็นอย่างดีนะเหรียญหมายถึงธาตุดินด้วยนะครับธาตุดินเนี่ยก็มีความหนักแน่นอยู่แล้วนะครับเกณฑ์เลิกรามีคนที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ปีหน้าดีขึ้นแน่นอนครับส่วนคนที่ยังไม่มีเนื้อคู่มันหมายถึงอะไรได้ ก็อาจจะมีใครสักคนเดินเข้ามาแต่ก็ต้องรอสักนิดนึงนะครับแล้วจะเป็นคนผิวค่อนข้างคล้ำนิดนึงในปีหน้านะครับ จะเจอคนที่จริงใจบอกงี้ดีกว่านะครับเพราะเหรียญธาตุดินเนี่ยจะเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่หนักแน่นนะครับ ถ้าท่านเจอคู่ในปีหน้าเนี่ยจะเจอคนที่จริงใจนะครับ แต่ก็ต้องรอนานสักนิดนึงความเป็นธาตุดินความหนักแน่นมันจะทำให้รอช้านิดนึงนะครับ เรื่องอื่นความรักก็ไม่ได้มีอะไรต้องดูมากมายของคนเกิดในปีมะโรงปีหน้าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ความรักค่อนข้างดีนะครับ มาดูเรื่องโชคลาภดีกว่านะครับคนเกิดปีมะโรงการเงินไม่ดีแล้วโชคลาภจะดีเหรอ <coughs> นั่นไงมันก็ไม่ดีหรอกเนาะ ได้ justice นะครับ justice หมายถึงความพอดีความยุติธรรมนะครับ นั่นมันหมายถึงบอกแล้วครับสิ่งที่เราทำมันก็ได้ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้ถ้าเราไปหวังโชคไม่มีทางได้แล้วครับอาจจะเสียมากกว่าได้ด้วยซ้ำไป ไม่อาจนะฮะเสียมากกว่าได้แน่นอนนะครับ justice หมายความยุติธรรมความพอดีนะครับ ท่านทำขยันเท่าไหร่มันก็ได้มาเท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่ารายจ่ายมันอาจจะมีมากไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับอ่ะไม่ต้องเสี่ยงนะครับปีหน้า เรื่องการเรียนของคนเกิดในปีมะโรง ชุบเลข9เหรียญเลยครับ9เหรียญหมายถึงเลข9มันก็บอกอยู่แล้วนะฮะความก้าวหน้านะครับ ปีหน้าเป็น1ปีครับที่คุณเกิดในปีมะโรงสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเกี่ยวกับการศึกษานะครับทำและทำได้ดีนะครับขอให้มีความตั้งใจนะครับทำได้ดีมากนะครับ มีแผนที่จะต่อปริญญานะครับทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นป.ตรี ป.โท ป.เอกทำได้เลยสอบเลื่อนขั้นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ของท่าน ที่เกี่ยวกับการศึกษาทำได้เลยครับปีหน้าค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ ดูกันรวบๆนะครับคลิปนี้ มาดูเรื่องของสุขภาพดีกว่า สุขภาพ สี่ถ้วยมันหมายถึงความไม่พึงพอใจงั้นมองอะไรได้บ้างครับสุขภาพหนึ่งเลยเรื่องความเครียดความคิดหนักนะครับเป็นคนที่คิดอ่ะนะครับ โรคอื่นๆก็ไม่มีอยู่แล้วครับไอ้ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรเป็นโรคทางจิตนะคิดมากมีความเครียดมีความกังวลวิตกนะครับคนที่เกิดในปีมะโรงปีหน้าเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ค่อนข้างมีความวิตกหน่อยหนึ่งคิดมากต้องระวังเรื่องปวดหัวนะครับระวังเรื่องนิดนึงเรื่องก็เรื่องหวัด นะครับอื่นๆที่มันดูร้ายแรงในปีมะโรงก็ไม่มีอะไรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในปีมะโรงก็ต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดติดขัดประการใดทำให้ฟังแล้วไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ยังเป็นหมอดูที่ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ